ญี่ปุ่นเตรียมเก็บค่าขึ้นภูเขาไฟฟูจิเพิ่มอีก 2,000 เยน คาดว่าจะเริ่มในฤดูร้อนปีนี้ 3 กุมภาพันธ์ 2567 เจแปนไทม์รายงานว่าผู้ว่าราชการจังหวัดยามานาชิ โคทาโร่ นางาซากิ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีเส้นทางยอดนิยมสำหรับขึ้นภูเขาไฟฟูจิ เตรียมใช้ 2 มาตรการควบคุมนักท่องเที่ยว ที่จะขึ้นไปบนยอดภูเขาไฟฟูจิในช่วงหน้าร้อนปีนี้ หลังนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับความนิยมปีนเขาแบบด่วน โดยไม่มีการหยุดพักค้างคืนจนอาจเกิดอันตราย โดยจังหวัดยามานาชิจะเก็บเงินค่าใช้เส้นทางเพิ่มขึ้นอีก 2,000 เยน หรือประมาณ 480 บาท ทำให้ผู้ที่ต้องการจะขึ้นภูเขาไฟฟูจิจะต้องจ่ายเงินรวมทั้งหมด 3,000 เยน หรือประมาณ 716 บาท จากเดิมที่จ่ายเพียง 1,000 เยน หรือ 238 บาท ทั้งนี้จังหวัดจะมีการยื่นร่างมาตรการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนี้เข้าสู่ที่ประชุมของจังหวัดในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งเงินที่เก็บเพิ่มนี้ก็จะนำไปใช้เสริมมาตรการเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ นอกจากนี้ยังจะมีการติดตั้งประตูที่บริเวณสถานีที่ 5 จากทั้งหมด 10 สถานีของเส้นทางขึ้นภูเขาไฟฟูจิ เพื่อห้ามไม่ให้นักปีนเขาที่ไม่ได้จองกระท่อมพักใช้เส้นทางระหว่างเวลา 16 นาฬิกาถึง 3 นาฬิการวมถึงอาจจะมีการจำกัดจำนวนผู้ใช้เส้นทางที่ 4,000 คนต่อวัน เพราะคาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติ พากันมาปีนภูเขาไฟฟูจิมากเป็นประวัติการณ์นะคะ อย่างไรก็ตามก็ยังมีเสียงที่ไม่เห็นด้วยกับมาตรการนี้ค่ะ อย่างเช่นผู้ประกอบการกระท่อมที่พักบนเส้นทางขึ้นเขาที่มองว่าค่าใช้จ่าย 3,000 เยนนั้นมันแพงเกินไปค่ะ